พีทไฟ
<laughs>
F I V E ไฟห้าเด้อ
เออ เซเว่น
S E P เออ
ผิด อันนี้ก็ได้เออ
พีทมันก็ได้ nine
คือ
N I N E ถูกต้องจ้าที่
ถูกจากข้อสองข้อสามข้อ
เห็นเออ
หนึ่งสองสามสี่
สี่ข้อละมึง
บ้าอีเดียเยอะแต่ว่า
โอ๊ยส่ำนี้เด้
มันใจไปเดถ่ายเพิ่นเดเพิ่นมั่นใจ
เออเอา ได้เท่าไรนะคะเด็กหญิงนาเดีย
หนึ่งสอง
ได้สี่
สี่เต็มสิบ
F O U R
<chuckles>
ไอแอมอิ๋ว
โอ้ อีอิ๋ว อีอิ๋
ค่
ของ
วอะเนี่ย
ะเออ
ตัวบะ
อีอิ๋วอะนี่ค่ะ
six
มาถึงมันเลย
seven X นี่ถือกี่บ่
โอ้จีเพิ่นเฮ็ดอันน่ะ จีตัวพิมพ์ใหญ่
G ใหญ่
เออ
กรีด
อันนี้ก็เขียนพิมพ์น้อยสะ
I
ผิด เขียนไม่ถูก
บ่มันถือกี่บ่ล่ะเป็นคำถือกี่บ่
อันนี้ต้องเป็น <coughs> อันนี้ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นี่ต้องเป็นพิมพ์เล็กแต่เขียนแล้วถูกอืม
เออแต่เขียนถูกเออ
I N E เก้าถูก
อ่าอยู่ถือเกาผู
สิบ
ฉัน
มือแอมตัวไปฮะ
รอดตายแล้ว
พี ของพีของกูเออ
คือไม่แอบฮะ
ไอ้
ถูกหมดเออ
อืมอืม
แม่เขียนนำสอนการบ้านลูกคู่มืออยู่เนาะ
ไผสิอันนั้น ฉลาดคืออันนั้นสู
อีเดียอีกแล้ว
มาอีกนะเอาเบียร์ให้เบียร์แน่
เอามา
ต้องเอาภาษาไทย
อ่ะสรุปสรุปหน่อยค่ะคุณคร
เอาภาษาไทยหั้
โอ้เป็น
ู
นแหละ
ภาษาไทยเนี่ย
แน
ถูกแล้ว
มันแฟร์แฟร์
่สองขวดแล้ว
บ่ว่าถึงบ่สอนก็ได้ มัน กูได้ตั้งนานแล้วเนาะ ก็หนึ่งถึงสิบเออแม่น
เออ ถือว่าพอได้อยู่
เอาใหม่เริ่มต้นใหม่พวกมึงจะได้ไม่มีพวกมึงจะไม่ได้เสียหรอวะหนึ่งถึงเก้าว่าสองขวดแล้วในพ่อ
ตายแล้ว
อืมมาเลยไหม
ภาษาไทยเดี๋ยวจะให้เวลาเยอะหน่อย
เปลี่ยนใหม่
อย่าพากันไปถนนใหญ่เลยลูก
พอแล้ว
เอาหาคำ
พอแล้ว
โบ
อย่าไปถนน
พอ
อืม
ใหญ่
พอ
เอาอีกฟิล์ม
พอแล้ว
เอาภาษาไทยเนี่ย
ตัวยานหัน
บริยา
บ้าแอลเร็วๆเอาภาษาไทย
แอมมันเอาอีกแล้วแอมกันอยากมันได้เสียเป็นยังดอก
พี่แอมกระต่ายภาษาไทยอยู่จักหน่อยอีเดียฮะหุ่นโพด
เออ มันวนเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิถูก
ยาจังแบบอืม
มันก็บ่ถูกนะ เอาใหม่บ่กระดาษ
สรุปสิคะคุณครูรอบที่สองน่ะ
เออ
เออ ๆสรุป
ภาษาอังกฤษ
อ่าภาษา
ประกาศผลก่อน ไผได้อันนั้นก็ได้
อืมใครได้เหรียญทองเหรียญเงิน
เออให้ ให้เคเครดิตเขาด้วย เออ
ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กหญิงแอมมี่ได้สิบเต็มสิบค่
เรื่องของเรื่องหัวกูซิ
สิบ
ะ
มากูก็เลย
เต็มสิบนะ
สิบ
ดีใจ
นะคะ
คะ
แล้วก็เด็กหญิง เด็กหญิงนาเดียได้สี่เต็มสิบค่ะ แล้วก็เด็กหญิงอยู่ได้เก้าเต็มสิบค่
พี่ในอิ๋วแน่
เหนียว
ะ
ที่ส่งตายบ่หรอ้
โอ ย อิ๋ว
มีเบิร์ดนะ
นอน
อย่าให้แอมพิมพ์บอกต้องให้มันพิมพ์หลายๆ
ต้องภาษาไทย
เออ
ต้องให้มันพิมพ์หลายๆมันก็หัวหลายๆมันหัวหลาย
อย่าลืมใหม่
โอ๊ย หัวหลาย <chuckles>
ยกหัวแก้วต่อใช้เหียนนะคะนักเรียนโอ้ยเรียนชุ่มฉ่ำ
สองขวดแล้ว
ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเอากระดาษไปอีกนะคะ
วันนี้ก็ยังที่ขายขนาดนี้
อีอิ๋วค่ะ เดี๋ยวให้กูเว้าเด้อ เออ
ตัวเบิ่งหา
ป้าเปิด
เออ
ตัวเบิ่งใน Google
ใส่ โทรศัพท์
อื อันนี้
สองดีกว่า เยี่ยนะ อยากไอ ผิดก่อนก็วันนี้บ่มีเหงื่อเนาะ
เอามาฮ้อนกันไหน
เออร้อนอยู่แต่หั้นบ่ร้อนหลายเนาะ
มืดกระดาษอีนี่นะ
ถามคนเดียวหาคำตอบ
สตูถ้าไผ่พี่ละสองขวดเลยเด้อแบบนี้
เอาวิชาอย่างบ่แล้วมัน
บ่แล้ว บ
บอ
มาเอ่ อ
สอง
เออ เพิ่นอยากทบเพิ่นเด้อซั้นเออ
เอออยากทบหมู่
บอมันสิแก้ใหม่
เออแล้วแต่ แล้วแต่เอาทีละขวด
สองเลยฟิล์มสองขวด
บ่
คุณครูวิชาอะไรต่อไปนะ
ฮึฮึ
ภาษาไทยค่ะ
บ่ได้เกี่ยวเอาตามนี้แหละ
เอาภาษาไทยบ่
เอาตามที่ได้
ภาษาไทยอีกแหละกูกูก็ผิดหลายอยู่ได้ภาษาไทยค่ะ
โอ้ มันก็มีแต่ภาษาไทยกับอันเนี้ย เออ คณิตก็ได้แหม
อืมฮึ
บวกเลขบ่
อีหลีเออ
ฮึ
คูณเนาะเอ
คณิตก็ได้เออ
อ
เออ
คูณ
บวกอีเดียบ่
บอ
หาร
เก่ง
บอบอ
น่ะเด้มันบ่เก่ง อีหลีฟิล์มอืม
เอาสูตรคูณเป็นหยัง
แสดงวิธีทำ
อืม
ป้า
เอาเอาลองเขียนแม่แม่แม่สองนี้
โอ้ยมันง่ายๆไม่สอง
โอ้ อย่าหวา มันง่าย
แม่สิบเอ้ยแม่สิบง่ายๆภาษาไทย
มามาภาษาไทยก่อนอันดับแรกนี่
เดี๋ยวคุณครูหาก่อน
อืมอีเดียบ่ได้ยังเออเออบ่ได้คณิตนี่กูว่า
นั่นเด้เพิ่นบ่ได้เพิ่นละทำท่าเว้าอันนั้นแหละเออ
เออ กูว่าบ่ได้อะ
คุณครูกำลังหา อั่น วิชานะคะตอนนี้
สองบวกสองเป็นแปด
เอาเขียนเด็กหญิงก่อน โอ้ เข้าวินสองรอบแล้วกู
เอาอย่างว่าอีเดียเสีย
ไอ้อย่างเฮิน
คณิต คณิต
เอาเด็ก
เอาวิธีหารวิธีคูณอะไรอย่าง
แม่น
อืมมาเลยเมมา
แบบนี้นะฟิล์ม
แบบวงเล็บแล้วก็หาร
โรด
เออ
แบบนี้นะเออ
เออ
อืมไม่เอาอันนี้ก็ได้
โอ้ อีเดียบ่ได้วะ อย่าเว้า
เสื้อนะ
อืมกูบ่ได้
เออโอ้
คณิต
เอามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาแปดคำก็ได้
เอาหารนี่ตายโลด
หารก็สิบโลดแหล้ว
มันก็ยากไม่ให้ให้พิจารณาไง
มันมี บ่ อืม
มาแปดคำนะภาษา